สวัสดีค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับรายการสองหมอจอทุกเรื่อง
สมอเจาะทุกเรื่อง
วันนี้ไม่อยู่บ่อแล้วค่ะพี่แนนอีกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราชอบ
มาอยู่อ่างค่ะวันนี้มาอยู่อ่าง
มาอยู่อ่างกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูอะไรกันดีคะพี่แนน
อยู่อ่างน้ำนะคะอันดับแรกเลยคือกุ้งเต้น
นี่วันนี้เราจะพามาดูกุ้งเต้นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกุ้งชนิดไหนประเภทไหนใช่ลูกกุ้งเมื่อกี้ที่เราดูกันที่บ่อชำหรือเปล่าใช่ไหมคะพี่แนนอันนี้นะคะกุ้งเต้นก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็กุ้งเต้นจริงๆแล้วก็คือกุ้งฝอยนั่นเองค่ะท่านผู้ชมก็คือเป็นลักษณะของกุ้งพวกน้ำจืดโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะเขาจะใส่อยู่ตามแอ่งหนองคลองบึงพวกนี้นะคะแล้วก็จะอาศัยอาหารธรรมชาติกินนะคะก็เป็นสัตว์น้ำชนิดเล็กๆหรือว่าพวกลายน้ำพวกนี้นี่เองนะคะพี่แนน
ค่ะ
แล้วหนูอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้ากุ้งฝอยเนี่ยค่ะพี่แนน
ค่ะ
มันแตกต่างจากกุ้งขาวหรือกุ้งก้ามกรามกุ้งกุลาดำที่เราตรวจกันหรือว่าที่เราเลี้ยงกันยังไงคะ
ตัวกุ้งฝอยนี้นะคะเดิมๆอะค่ะเขาจะอยู่ในกลุ่มหลักของตัวคล้ายๆกับกุ้งก้ามกรามแต่มีขนาดเล็กกว่านะคะแต่อยู่ในสกุลเดียวกันนะคะซึ่งลักษณะพิเศษของกุ้งฝอยอันนี้ค่ะตัวจะอยู่ที่ประมาณ 2-7 เซนไม่เกินนี้นะคะแล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือตัวกลีของเขาอะค่ะกลีของกุ้งฝอยเนี่ยจะเป็นกลีตรงส่วนกลีของกุ้งขาวกุ้งกุลาดำแล้วก็กุ้งทะเลอื่นๆเนี่ยค่ะจะเป็นกลีมีความงอนนิดนึงแล้วก็ลักษณะเด่นนี่คือกุ้งฝอยเนี่ยมีหนวดหลายเส้นส่วนกุ้งกุลาดำหรือกุ้งทะเลเนี่ยมีหนวดแค่2เส้น
อ๋อค่ะแล้วจะบอกว่าเป็นกุ้งน้ำจืดที่นิยมบริโภคกันในปัจจุบันนะคะเอาเมนูมันเนี่ยมาทำได้ไม่ว่าจะเป็นยำกุ้งเต้นที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็ไข่เจียวกุ้งฝอยหรือเมนูอื่นๆ
ค่ะ ห่อหมกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะห่อหมกกุ้งฝอยก็มีอีกมากมายเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งในสัตว์เศรษฐกิจที่ทำให้เกษตรกรหรือชาวบ้านเนี่ยค่ะมีอีกหนึ่งอาชีพใช่ค่ะก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงกุ้งฝอยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะการเพาะเลี้ยงเนี่ยค่ะก็ใช้พื้นที่ไม่มากเนอะพี่แนนเพราะว่าเขาก็ประยุกต์ขึ้นมาเลี้ยงในแบบอ่างรองอะไรพวกนี้เล็กๆได้ค่ะ
ใช่ มีรายได้เพิ่ม ใช่ค่ะก็คือสามารถเอามาเลี้ยงในสวนในร่องคูน้ำหรือเป็นบ่อลอยที่เราซื้อขึ้นมาทำเล็กๆในบ้านก็ทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะนอกจากนำมาทำอาหารให้เรากินได้ยังไปเป็นอาหารของ
อาหารธรรมชาติ
ใช่อาหารธรรมชาติของสัตว์น้ำต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นตลาดของปลาสวยงามหรือว่าสัตว์ต่างๆด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะลองมาชิมกันดูส่วนนี้มันจะต้องเป็นอาหารของเราค่ะวันนี้จะไม่เป็นอาหารของใครทั้งนั้นซึ่งวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาทำการชิมกุ้งฝอยเมนูกุ้งเต้นอันนี้นะคะซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเราคือใใครคะพี่แนน
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเราต้อง เป็นใครไม่ได้เลยค่ะ เป็นแขก VIP นะคะ คือตากล้องของเราเองค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลย
พี่อามี่ค่ะ
มาเลยค่ะ จริงค่ะ
จริงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ก็นี่นะคะพี่อามี่ช่างกล้องกิตติมศักดิ์ของพวกเรานั่นเองค่ะพี่อามี่คะวันนี้อยากจะรบกวนพี่อามี่มาลองเมนูกุ้งเต้นให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้เลย
อันดับแรกเลยก่อนกินตามสเต็ปเนาะ
ค่ะ
จัดการเลยจุ๋ม
แล้ว
แล้วก็พี่อามี่ ชอบกินไหมคะ
ก็ชอบครับชอบก็
เคยกินอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เคยกินครับกินเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันกรุบกรอบดีอะมันอร่อยดีนะครับจริงๆแล้ว
จริงๆตัวหนูเองสองคนหนูไม่เคยกินเลยค่ะพี่แนนเคย
ใจไม่ถึง
อ๋อเหรอครับ
กินไหม
ใจไม่ถึงค่ะ
อ๋อ
หนูรู้สึกว่ามันน่าจะแบบไปไต่ๆอยู่ในปากหรือเปล่าคะพี่อามี่
ตอนแรกก็ไม่กล้ากินครับแต่พอได้กินแล้วมันก็อร่อยดีก็เลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่กินเล่นปกติเลยหรือว่ากินเป็นอย่างอื่นคะอ๋อ
โอเคเลย กินเล่นกินเล่นครับกินกับกับข้าวด้วยบางที
กินกับกับข้าว
บางทีก็เป็นกับแกล้ม
กับแกล้มใช่ไหมคะ
<chuckles>
กับแกล้มชั้นดีค่ะกับแกล้มชั้นอันนี้เรามิก
กับแกล้มชั้นดีใช่
น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ
เซอร์
งั้นเดี๋ยว
เป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว
จะให้ผมชิมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะได้เลย
เสิร์ฟเองถ่ายเองด้วยนะครับ
เสิร์ฟเองถ่ายเองเลยค่ะอันนี้ปิดวางนี่ก็แล้วกัน
เอาในโหลเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
น้ำลายไหลเลยครับเนี่ย <chuckles>
เฮ้ย
เดี๋ยวมาลองชิมกันหลังจากเขย่าเสร็จแล้วนะครับก็น่าจะตายเรียบกันหมดแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมขอลองชิมคำแรกดูก่อนเลยนะครับ อืม
เป็นยังไงบ้างคะพี่อามี่ texture ของมัน
เยี่ยมเลยครับมันก็จะแบบ นุ่มๆมีความกรึบๆกรอบๆถ้ามันยังไม่ตายนะครับมันยังสดๆอยู่ มันเหมือนเรากับเรากินแบบพวกคล้ายๆเส้นบุกอะครับเส้นบุกใสๆอะ
อ๋อ
ครับรสชาติโอเคเลย
โอไม่
ถือว่าอร่อยครับ
โอเคจุ๊ม
เชื่อขอลอง
ลองชิมดูครับลองชิมดู
พิสูจน์ด้วยก็แล้วกัน
น้องจุ๋มลองเลย
อันนี้เป็นครั้งแรก
อืม
เดี๋ยวลองชิมดูว่าถ้าไม่สมคำล่ำลือของพี่อามี่นะ
รับประกัน
สุดท้ายคืนนี้จะไปจบที่ไหน
เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้
เออ โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ทีนี้ผมมีคำถามหน่อยครับว่า
กินได้ ค่ะ
ค่ะ
แล้วกุ้งฝอยที่กินกันเนี่ยครับตัวมันจะใหญ่ได้เท่ากุ้งพวกนั้นไหมครับหรือว่ามันตัวแค่นี้
ตัวกุ้งฝอยนี่คือฝอยตามชื่อเลยค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวเต็มวัยที่แบบ
พ่อแม่พันธุ์แล้ว
พ่อแม่พันธุ์แล้วก็คือตัวไม่เกินประมาณ7เซนติเมตรอะค่ะจะอยู่ประมาณ 2-7เซนติเมตรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อก็คือจะไม่โตไปมากกว่านี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือมันก็คือกุ้งคนละชนิดกับกุ้งพวกนั้นเลยที่พูดมา
ใช่ค่ะเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งเลย
อ๋อ ครับ
แต่เขาอายุยืนนะคะพี่อามี่
อายุยืนอายุ
7 ปี7 ปี
7ปี
7 ปีค่ะเล็กแต่อายุยืน
แต่ก็ ถูกจับมาเป็นอาหารเสียก่อนนะครับ <chuckles>
<laughs>
อา ก็ถือว่ารสชาติดีครับก็ใครที่ไม่เคยกินลองกินกันดู
แล้วใครที่ชอบกินอยู่ก็กินต่อไปเรื่อยๆ
ก็ ครับ แล้วอันนี้มันมี ประโยชน์หรือว่ามีคุณค่าอะไรเหมือนกับกุ้งตัวใหญ่ๆไหมครับ
ในส่วนของคุณค่าทางอาหารนะคะ ตัวนี้ก็คือโปรตีน
ครับ
แล้วก็จะเป็นไขมันชนิดดีในกุ้งอะค่ะ อันนี้ก็จะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเนื้อสัตว์อื่นๆ
อืม
ก็มีคอเลสเตอรอลต่ำ
แล้วอย่างนี้กินดิบปลอดภัยไหมครับ
กินดิบในของกุ้งเต้นอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าก็มีความเสี่ยงในเรื่องของตัวพยาธิ
อ๋อครับ
ค่ะ บ้าง
มี
ใช่ค่ะ
พยาธิถ้างั้นก็เวลากินเวลาทานอาหารดิบนะครับก็
ค่ะ
ควรถ่ายพยาธิเป็นประจำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อา
ใช่
โอเคก็ถ้างั้นผมว่า เมื่อกี้ข้อมูลทั้งหมดก็คงจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วล่ะผมว่าวันนี้เรามา
ค่ะ
กินกินต่อเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินกันก่อนนะครับ
กินต่อดีกว่า ได้
ได้
ก็เดี๋ยวให้น้องๆน้องแนนกับน้องจุ๋มนะครับ ฝากปิดรายการเลย
ก็ได้
ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับรายการสองหมอจ้อทุกเรื่องวันนี้นะคะ เราพามาเต้นกันในมอกุ้งเต้นนานติดใจค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง VPG Channel และแชร์วิดีโอของพวกเราด้วยนะคะ และเราจะนำความรู้หรือว่าวาไรตี้
ทริคสนุกสนุก
สนุกๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมติดตามกันอีกใน
ใช่
EP ถัดๆไป ก็ขอฝากรายการสองชายค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ฝากรายการสองหมอจ้อทุกเรื่องด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ